ฮัลโหลกราบสวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนใช้คีย์ลัดของ Visual Studio Code นะครับ หรือเรียกกันแบบย่อๆย่อๆว่า vscode นะครับผม ซึ่งตัวเนี้ยไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะเนาะ เพราะว่าเป็น IDE Text Editor สำหรับในการเขียนโปรแกรมไม่ว่าจะเป็น HTML CSS JavaScript PHP Python Java หลากหลายมากเลยครับผม แล้วคีย์ลัดเนี้ยที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยมันจะทำให้เราเขียนโค้ดไวขึ้น แล้วก็จะไม่ต้องเสียเวลาใช้เมาส์ให้น้อยลงด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากใช้เมาส์ให้น้อยลงก็แนะนำให้ใช้ คือไม่อยากใช้เมาส์เลยก็ใช้ตัวนี้ครับ Vim Mode นะครับ vscode Vim นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสอนกันเลยครับ คีย์ลัดแรกครับ Copy วางเดี๋ยวผมจะทำ HTML อันนี้ก่อน Copy วางเนี้ยง่ายๆครับ สมมติว่าผมอยาก Hello World ใช่ไหม Hello World เซฟปุ๊บเราก็กด Copy วาง ปกติเราจะ Copy อย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่ Copy วางอ้าวช้าครับ ช้าช้า บอกเลยว่าช้ามากๆ เวลาทำการ Copy วางครับ กด Ctrl C เลยครับ ตรงนี้ แล้วก็ V ครับ อยากได้กี่รอบก็คือเอาเลยครับ Ctrl C เอ้ย Ctrl C แล้วก็ Ctrl V ก็ได้หมดนะครับผม เราสามารถจัดการได้เลย เมื่อกี้เราก็สอนตัวสองไปแล้วเนาะคือ Copy วางแล้ว Ctrl C Ctrl V แบบนี้ หรือว่าเราเขียนอย่างเงี้ยอ่ะ ไม่ว่าเราจะเป็นภาษาเนี้ยเราไม่ต้องการที่จะแบบ อยากได้แบบทดสอบอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็แบบอย่างนี้ไปเลยครับ ก็คือ Ctrl C Ctrl V ไปเลย ในบรรทัดเดียวกันแล้ว Ctrl C Ctrl V เราไม่ต้องไปครอบเมาส์คุมอีกรอบครับ มันจะขึ้นบรรทัดใหม่ให้เลยนะครับ โอเคนะครับ ส่วนการเซฟนะครับก็ Ctrl F เหมือนเดิมครับผม เวลาเราเขียนโค้ดไปเนี่ย ไม่ว่าจะกี่บรรทัดก็ตามอย่างเงี้ยรวมว่าเราใช้ Bootstrap ใช่ไหมเรา container row col m col lg 12 อะไรอย่างเงี้ย เราก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเซฟ หรือเราเขียนว่า container อย่างเดียวก็ได้นะอย่างเช่น container ใช่ไหมปึ๊บ เราก็เซฟ ทำให้มันเคยชินนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปเขียนโปรแกรมต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเราลืมเซฟแล้วเกิดปัญหา editor ค้างอะไรค้างบ้างเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นปัญหาก็ได้นะครับ แล้วจริงเนี่ยถ้าเกิดทำให้ชินเนี่ย เราสามารถที่จะไปเขียนรายงานอย่างเช่น Word Excel เราทำให้เราแบบจะเซฟอัตโนมัติเลยทำให้เราแบบไม่ต้องเป็นห่วงว่า backup ไฟล์หรือยังไงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือหัดให้ชินนะครับผม การสร้างไฟล์ใหม่ก็ Ctrl บวก N นะครับ แล้วก็กด Ctrl S มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ที่เราเขียนจากตรงเนี้ย มันจะ new มาแบบว่า Ctrl S ปุ๊บ new แล้วก็สร้างก็พิมพ์ชื่อโฟลเดอร์ไปเลย แล้วก็อย่าลืมพิมพ์ dot ด้วยนามสกุลไฟล์นะเพราะว่ามันจะเป็นแบบ ธรรมดาเป็น plain text ธรรมดาก็คือ txt อะครับ ส่วนการคัดลอกระวางเนี่ย การคัดระวางเนี่ย อย่างเงี้ยเห็นไหม มันเป็นการตัดคำอะครับอย่างเช่น เดี๋ยวผมเขียนอย่างนี้ไว้นะ สมมตินะ มันไม่ได้อยู่ในคอนเทนเนอร์ใช่ไหม จัดให้มันสวยยังไงอะไรยังไง แล้วก็จะแบบ เอ๊ะทำยังไง ปกติบางคนหลายคนทำอย่างนี้ครับปึ๊บ copy วาง แล้วตรงนี้ล่ะทำไมมันไม่หายไปด้วยถูกไหม วิธีครับผม เรามาตรงนี้เลย ตรงเนี้ย14เนี่ย มันเป็นว่าเหมือนวับมาครับ ก็คือมันเวลามันเลื่อนไปสุดหน้าจอมันจะเด้งกลับมาเนี่ยมันคือ 14 ตรงเนี้ย ใน2บรรทัดเนี้ยคือบรรทัดเดียวกันนะ อยู่ตามเลข แล้วก็กด Ctrl X ครับปึ๊บ แล้วก็ V วางตรงนี้ แล้วก็จัด indent มาสักหน่อยให้สวยงาม แค่นั้นครับ การคัดระวางง่ายมากๆนะครับผม แล้วก็การแบ่งหน้าจอการทำงาน สมมติเราทำงานหน้านี้อยู่ใช่ไหม เดี๋ยวมาเปิดอย่างนี้ มันก็ทำได้ถูกปะ หรือเราจะมากดตรงนี้ก็ได้ครับ จะเป็นคีย์ลัดแบบ Ctrl แล้วก็ backslash นะครับผม นะครับผม มันก็สามารถใช้ได้ แล้วก็ อีกอันนึงก็คือ Ctrl Ctrl ก็ตามด้วยตัวเลข number ข้างบนนะครับ ที่เป็น ข้างๆปุ่มเปลี่ยนตัวอักษรนะครับ 2 3 4 เวลาเราสลับไปก็ 1 2 3 4 เนี่ย มันเป็นการแบ่งหน้าจอนะครับผม ง่ายๆครับสำหรับคนที่อยากเขียนแบบเขียน CSS ไปด้วยนะ ผมเซฟ เขียน CSS ไปด้วย container อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ max width 990 พิกเซล margin 0 auto อะไรอย่างเงี้ย คือเราสามารถที่จะดูคลาสอย่างนี้หรือก๊อปอะไรอย่างนี้ไปวางได้ มันเป็นการทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับผม อ้าว อย่างนี้มาดูการขั้นตอนการแก้ไขโค้ดเพราะหลายๆโค้ดพร้อมๆกันนะครับ อันนี้คือหลายๆคนก็ บางทีเราทำอย่างนี้ใช่ไหม สมมติว่าเราสร้างแบบฟอร์ม แล้วก็แบบอาจจะมี form group เพื่อที่จะแล้วก็มี label ผมเช่นเป็น username แล้วก็ input Text class อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ form control อันนี้ bootstrap นะ อันนี้ผมไม่ได้แบบลง bootstrap นี่คือยกตัวอย่างอย่างเช่น name username placeholder username อย่างนี้ถูกไหม ทีนี้ พอเราก๊อปมาอย่างเงี้ยเราก๊อป ปึ๊บ form group เราก็เป็น password เนี่ยแบบเนี้ยเราก็ต้องมาเปลี่ยนทีตัวใช่ปะ เนี่ยทำมันเหมือนกันถูกไหม แล้วทำยังไง อย่างแรกนะครับ กด Ctrl D จะเห็น cursor ตรงนี้ครับ แตกต่างกันไปแต่มันจะมี2 cursor นี้ แล้ว Ctrl D อีกรอบเพื่อไปหา เวลา Ctrl D เนี่ย คือเราจะไปหาคำที่มัน ซ้ำกันหรือเหมือนกันครับ มันจะไม่สนว่า เป็นตัวใหญ่หรือตัวเล็ก คำไหนที่มันซ้ำกันมันจะเอา cursor ไว้นั้น Ctrl D หนึ่งครั้งก็จะไปหาหนึ่งครั้ง Ctrl D อีกหนึ่งครั้งก็จะไปหาตรงนี้ครับ มันก็จะเป็น 1 2 อย่างเงี้ยครับ เอาใหม่นะครับ เราคุมตรงนี้จะไปคลิกปุ๊บ แล้วก็ 1 2 เวลาเปลี่ยนแล้วก็พิมพ์ไปเลย password มันก็จะเปลี่ยนพร้อมกัน มันทำให้เราเขียนโค้ดได้เร็วขึ้นและไวขึ้นด้วย ในกรณีที่คำมันซ้ำกัน อย่างเช่นคุณเขียน PHP ถูกไหม แป๊บนึงนะผมให้มัน ไฮไลท์ แล้วมันเขียนคุณเขียน PHP คุณรับค่ามาจากอาจจะเป็น asset post login อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมคุณก็อาจจะแบบ username post username อย่างเงี้ย คุณก็ copy วางนะปุ๊บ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  แล้วคำพวกเนี้ยคุณอะตั้งมันเหมือนกันอยู่แล้วอะอย่างเช่นอะ username ผม first name แล้วก็ control D ไปหนึ่งครั้งเนี้ย first name last name ถูกไหมemail address password อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ มันทำให้เราเขียนโค้ดได้ไวขึ้น นี่ก็สอนแบ่งหน้าจอเนาะการค้นหาไฟล์โค้ด หมายความว่าสมมติว่า โอเค เราไม่ได้แบ่งหน้าจอการทำงาน เราอยากไป หน้าจอCSS ที่ผมสร้างไว้นะ Ctrl P ครับ แล้วพิมพ์ชื่อไฟล์ นี่ครับ ก็จะมาแล้ว เวลาสลับเราก็ไม่ต้องแทบไม่ต้องใช้เมาส์ครับ เราก็พิมพ์ให้มันถูกต้องแค่นั้นเองนะครับ นี่เราก็ดูว่ามันอยู่ไฟล์ไหน เห็นไหมมันไม่ได้อยู่ไฟล์นี้ มันก็จะมีบอกอยู่ครับ ตัวน้อยๆแล้วก็อย่างนี้ เป็นไงกันบ้าง ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์หลายๆคนนะครับ เพราะว่ามัน easy มากๆ แล้วก็เวลาอยากเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเปลี่ยนง่ายๆพร้อมๆกันนะ อย่างเช่นไม่อยากได้ form group ลบทิ้ง เปลี่ยนเป็น new group new control เห็นไหมมันก็ใช้ง่ายนะครับ อย่างเช่น label ไม่เอาแล้ว หรือว่าแบบเราใช้ text hello world แบบไม่เอาแล้ว h1 แล้วก็ control D ไปหนึ่งครั้งเอา p ดีกว่า tag p ดีกว่า อะไรเงี้ย ก็ได้หมด h1 h2 ก็ไม่ต้องแบบมา h2 h2 ไม่เอา มันต้องอย่างนี้ครับ มันจะไวขึ้นน่าสำหรับคนที่ยังไม่รู้ ต่อมาครับก็คือ จะมาสอนการที่แบบว่า สมมติว่าคุณแท็บไปอย่างนี้ใช่ไหมคุณไม่ต้องกด backspace อย่างเงี้ย คุณสามารถกด shift tab ได้เลย การ shift tab เนี่ยมันจะตรงข้ามกับการที่เราแท็บข้างหน้าครับ shift tab คือเราจะแท็บมาข้างหลัง เมื่อแบบว่า สมมติเราก๊อปมาอย่างเงี้ยใช่ไหมก๊อปมาจากที่อื่นเราอย่างเช่นก๊อปตรงนี้มา มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยถูกไหมบางทีมันเกินมาอย่างเงี้ยเราก็กดคุมแล้วก็ shift tab ถ้าคุณคุมแล้วแบบ backspace ใช่ปะมันก็ลบถูกปะเพราะมันไม่ได้อยู่ข้างหน้า พออยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ย มันก็ได้แค่ทีละตัวนะครับ ต่อมาผมจะสอนนอกจากที่ผมสอนนะเมื่อกี้ผมอัดคลิปแล้วผมมาอัดคลิปอีกรอบ ก็ สมมุติว่าอยากจะแทรกคำข้างหน้าเนี่ยพร้อมๆกันเนี่ย อย่างเช่นอย่างคำว่า SeayPrem อย่างเงี้ยใช่ไหมเป็นชื่อคุณชื่ออะไรได้ คุณอยากแทรกให้มันพร้อมๆกันตรงเนี้ยทำยังไง อย่างแรกนะครับ ให้กด Alternate นะครับเราคลิกเมาส์ซ้ายตรงนี้เนี่ยข้างล่างเนี้ยมันก็จะมีเคอร์เซอร์4อันพร้อมๆกัน คุณก็แบบอย่างนี้ไปเลย กรณีมันก็จะคล้ายกับ Ctrl D อะครับ ตรงนี้มันสามารถพิมพ์ข้างหน้าได้เลย ซึ่งมันจะค่อนข้างง่ายแล้วก็ค่อนข้างไวถ้าคนสำหรับคนที่แบบ อยากที่จะทำนะตรงนี้ก็เหมือนกันเปลี่ยนการคนดีที่เคยสอนไปครับเห็นไหมมันก็ใช้ได้ มันเราคุมตรงเนี้ยไม่จำแค่ตัวแบบสมมติว่าเราไม่ hello world อย่างนี้ใช่ไหมเราไม่คุมเขาแค่หรือว่าตัวเดียวปุ๊บปุ๊บมันก็ได้ ต่อมาครับ เวลาที่เราเขียนโค้ดไปมากๆเนี่ยบางทีเราไม่เขียนเรียงกันลำดับใช่ป่ะ ในกรณีอย่างเช่นพอผมเขียนจะว่าผมต้องเขียนจะว่าคลิปบอกอ่ะกรณีที่ผม อย่างเช่น hello my name is SeayPrem แล้วก็ข้างบนเป็น detail ของเรา lorem อะไรอย่างงี้ใช่ไหม lorem อ้าวว่ามันแบบ เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าเราก็ไม่ต้องเราก็ต้องแบบมากดคุม หรือว่ากด Ctrl S ปุ๊บ มาไว้ข้างบนอีก พอไว้ข้างบนอีกมันติดอย่างนี้อีกไม่สวยอีกก็ต้อง Enter ลงมาอีกถูกไหม นี้มันก็สร้างความลำบากให้กับเราแล้ว วิธีแก้ง่ายๆครับ ผมเอามันอยู่นี้ก่อนนะในวิธีธรรมดานะ วิธีแก้ง่ายครับ กด Alternate ครับ แล้วก็ลูกศรขึ้น เห็นไหม มันก็จะแบบโผล่ไปข้างบนแล้ว เห็นปะ มันก็จะแบบง่ายอะครับ มันสลับตำแหน่งกัน ไม่ว่าลูกศรขึ้นลูกศรลง ก็แล้วแต่เรา อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ตัวเนี้ย ตัวอย่าง โอ้ เอาให้มันเรียงลำดับกันจากมาก ปั๊บ ปั๊บ เห็นไหม มันก็ใช้ได้นะครับ มีแล้วอีกกรณีหนึ่ง ผมคิดว่าโปรแกรมเมอร์หลายคนที่เขียนโปรแกรม อย่างเช่นเดี๋ยวผมไปตรงนี้ สมมติ ผมจะ import framework X ไงเข้ามาครับ express เข้ามาใช่ไหมครับ ผมก็ con ใช่ไหม con express require express พอเราเซฟปุ๊บ cursor mouse มันจะอยู่เงี้ย เวลาเราจะ enter ลงไปหรือจะขึ้นบรรทัดใหม่เงี้ย เราก็ต้องมาแบบคลิกตรงนี้ใช่ไหมหรือลูกศรปุ๊บปุ๊บ enter เราจะไม่ทำอย่างนั้นครับ เปลี่ยนวิธีใหม่ สมมติว่า cursor อย่างนี้ใช่ไหมจะพิมพ์ใหม่ให้ดู ปึ๊บปึ๊บ ใช่ไหม cursor มันอยู่ตรงนี้ถูกปะ เวลาจะขึ้นบรรทัดใหม่เนี่ย แล้วก็ control บวก enter ไม่ใช่ขึ้นบรรทัดใหม่ให้เราครับ control บวก enter เนี่ย cursor mouse เนี่ย control บวก enter มันจะทำให้คุณไม่ต้องไปจับเมาส์แบบเนี้ย พอเสร็จปุ๊บคุณก็ อย่างเงี้ย ไม่เอา คุณก็แบบ ปึ๊บไปเลย อย่างเงี้ย โอเค เยี่ยม น่าจะหมดแล้วแหละ เทคนิคที่ผมใช้ในการเขียนโค้ดที่มันไวนะครับ คือทำให้คุณ ไม่ว่าคุณจะใช้ text editor ไหน มันไม่สำคัญครับ ถ้าเกิดคุณมันสำคัญที่ว่าคุณจบงานได้ไว เขียนงานได้เร็ว ส่งงานทันเวลาตาม deadline ที่ Project Manager เขากำหนดไว้เนี่ย เยี่ยมครับ เขาจะไม่สนวิธีการคุณนะ สนใจกับผลลัพธ์ โอเค หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ แค่อยากมาสอนแล้วก็คลิปนี้ผมก็คงจะไม่ตัดต่ออะไรมาก ก็อาจจะลงเลยนะครับ เอาเป็นว่า เจอกันคลิปหน้าครับ เผื่อมีทริคดีๆอะไรอีกก็ อาจจะผมก็จะมาแชร์ให้ทุกคนได้เรียนรู้แล้วก็อยากให้มี โปรแกรมเมอร์ในไทยเก่งขึ้นขึ้นขึ้นเยอะๆด้วยนะครับ เจอกันครับ คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ